12 ธันวาคม 2566 อัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ วันนี้คิวงานของน้องลีโอก็เป็นบันทึกเทปรายการเพชรตัดเพชร3สี SS2 นะคะ ส่วนยุ้งข้าวฟันฟีสชมกันหรือยังคะ on air ไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ชมไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ไปชมความน่ารักของเด็กๆกันนะคะ ตอนเปิดรายการนะคะ น้องๆก็ได้สอนคำศัพท์วัยรุ่นนะคะ ให้เราได้รู้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากรู้คำศัพท์วัยรุ่นนะคะ ที่ยังไม่ได้ชมนะคะ ก็ไปชมย้อนหลังได้นะคะ รายการยุ้งข้าวฟันฟีดนะคะ เทปนี้นะคะ ใครอยากฟังเสียงเพราะๆของน้องลีโอนะคะเอ็กปุ๋ยปรียนุชนะคะ ก็เข้าไปฟังเข้าไปชมย้อนหลังได้นะคะ ที่รายการยุ้งข้าวฟันฟีดนะคะ ทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ และเมื่อ2วันก่อนนะคะ น้องลีโอก็ได้ไปชมละครเวทีกับพวกพี่ๆนะคะ มนรักลูกทุ่ง ทองกวาวเดอะมิวสิคลนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับละครเวทีมนรักลูกทุ่ง แล้วก็อย่าลืมนะคะ รายการยุ้งข้าวฟันฟีดนะคะ ไปชมย้อนหลังไปชมความน่ารักของน้องๆกันได้เลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานความเคลื่อนไหวของน้องลีโออธิป หรือว่าน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ ไปกดติดตาม Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ หรือว่า Facebook ของแม่เพนแม่น้องลีโอได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวค่ะ และใครที่อยากฟังเพลงเพราะๆของน้องลีโอนะคะ ก็ไปฟังได้นะคะที่รายการไมค์หมดหนี้หรือว่ายุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้ค่ะ ไปที่นั่นรับรองได้เจอน้องลีโอแน่นอน